สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน ปี 2563 นะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นี้จะเป็นต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ทางผมได้ทำการขุด แซะเพื่อจะเตรียมจัดส่งนะครับ ไปที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีน้องท่านหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามา ทางสวนก็ได้ทำการเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ก็กำลังจะแพ็คแล้วก็นำออกไปส่ง สำหรับการจัดส่งของทางสวนนะครับ โดยปกติแล้ว ระยะเวลาในการส่งนะครับ นานที่สุดคือประมาณ 3-4 วัน กรณีที่ปลายทางอยู่ไกลนะครับ แต่ถ้าเป็นเขตพื้นที่ทางอีสาน ปกติแล้วจะอยู่ประมาณ 1 วันนะครับ 1-2 วัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากปลูกต้นหน่อไม้น้ำนะครับ จะทดลองปลูก หรือเรียนรู้ว่าเราจะปลูกและดูแลเขายังไงนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพื่อนๆบางท่านก็จะสอบถามว่าจะปลูกในกระถางหรือภาชนะวางข้างบ้านได้หรือไม่นะครับ ก็ปลูกได้ แต่ระบบรากของหน่อไม้น้ำเขาค่อนข้างที่จะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกในกระถางเนี่ย เราต้องคอยแยกต้นเขาออกบ้าง เพราะว่ามันจะแน่นเกินไป รวมทั้ง เมื่อ มีระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ รากของเขามันจะแน่นนะครับ คือ มันจะเต็มเลยในกระถางของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเขาออกหน่อแล้ว เมื่อเขาแตกต้นใหม่ เราต้องเอาออกบ้างนะครับ แต่ถ้า ปลูกเพื่อต้องการหน่อแบบจริงๆจังๆ คือต้องปลูกในลักษณะของแปลงนานะครับ เนื่องจากหน่อไม้น้ำจากที่ทางสวนได้ทำการปลูกมาเขาต้องการน้ำพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะระยะเวลาที่กำลังเกิดหน่อนะครับ ถ้า ขาดน้ำก็จะไม่ได้หน่อ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 นะครับ เพื่อนๆสามารถค้นหาและ แอดไลน์ได้นะครับ โดยใช้เบอร์โทรที่ทางผมแจ้งไปครับผมขอบคุณครับ